J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็ก
บ้าน
ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชา บูรณาการนะคะ
มันมันสุ่มมันไม่
วันนี้เราจะไป
มาคุยกันที่ศึกษาแล้วอ่ะ
ไทย
ยกมือหัวไกลๆแล้วก็ยกมือแบบนี้ให้ครูเห็นไม่ใช่มุดหัวอย่างนี้
ประจำวันของเรา พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าปรบใหม่อีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าเอามือจับหัว
ค่ะ
หัวอยู่ไหนคะ จับหู
หัวนี่ไหนลูก
จับตา จับจมูก จับปาก จับคอ จับไหล่ จับแขน
มาดู
จับขาแล้วก็จับ
จับหา จับ
ดื้อๆเก่งจังเลยค่ะอ่ะเด็กๆอาบน้ำหรือยังเราไปร้องเพลงอาบน้ำกันนะคะ
เอาแมท นั่งนะ
อาบน้ำแล้วสบายตัว
วันนักเรียนหนังสือก่อน
สระหัวแล้วสบายผม
ตัว
ผม
ตัดเล็บ ที่มันแหลมคม
ที่หนึ่งผม
ปากหอมน่าดม
เอง
เติ้ลมาแล้วลูกน้องเติ้ล
แปรงฟัน อะลาลาลา อะลาลาลาอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครูด้วย
อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม
สวัสดีค่ะ
ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าดม เพราะเรา
แปง
แปรงฟัน อะลาลาลา อะลาลาลาเก่งมากๆเลย
เพลงใหม่ เพลงใหม่
อ่ะกอไก่เอาไว้ที่ไหนคะกอไก่ไว้ที่ไหนคะ
เพลงใหม่สัก
กอไก่เอาไว้ที่แก่
เก่งจังเลยกอไก่เอาไว้ที่แก้ม
ไว้ ที่แก่
ปอปลา
ปอ ป
เอาไว้ที่ปาก
ที่
ตอเต่าเอาไว้ที่ตา ส่วนมอม้าไว้ที่จมูก
ที่โอ
ลา
ลา
ลาลา ลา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 ลอลิงเอาไว้ที่ไหล่
ที่ ที่
มือ
ขอไข่เอาไว้ที่แขน เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เก่งมากเลยไปนับหนึ่งถึงสิบกันค่ะ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
ห้าหกเจ็ด
ที่ หกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ที่
มีทั้งแปดและเก้าสิบ
เจ็ด แปด เก้า
มีทั้งแปดและเก้า
ที่
นับอีก
หนึ่งที
ที นับอีกที อ่า ไปตีกลองกันค่ะ หนึ่งสองมือตีกลอง
หนึ่ง สอง
ตอกตอกแตก
ให้นะคะ
สาม สี่ ดูให้
เพ ลง
ห้า
เพลงเด็กยาสีฟันเองได้นะคะ
หก ส่องกระจก เจ็ด
ยังค่ะ
แปด ยิงปืนแปดนัด
ยิงพุ่งไปทางโป๊ะโป๊ะ
เนี่ยพอเพียงก็มาเรียนแล้วเนี่ย
เก้าสิบ
เร็ว
กินกล้วยดิบปวดท้องน้อง
เอ๊
เก่งมากเลย เด็กๆคะวันนี้เป็นวันอะไรคะเด็กๆรู้จักไหม
ๆวันพุธ
อะไร
วันพุธแล้วนะคะ
ค่ะ วันพุธสี
อ้าววันพุธแล้วพฤหัส
เอ
เด็กก็เรียนอีกแค่สองวันเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ
เดี๋ยว
อ่าต้องตั้งใจเรียน หนูหนูทั้งหลาย อย่าดื้ออย่าซน ต้องหัดท่องบ่นตำรับตำรา
ต้อง
พ่อคุณแม่ดีใจหนักหนา เมื่อหนูสัญญาว่าจะเป็นเด็ก
ดี
เก็บแขนเก็บขา ปิดตาสองข้าง ปิดหูเสียบ้าง
ปิดหู บ้าน
แล้วนั่งสมาธิ
แล้ว
เด็กคะ เด็กๆนั่งสมาธิแล้วก็ปิดไมโคร
คนนี้ชื่อน้องอะไรอ่ะ
เรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆปิดไมโครโฟนให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจะไปนั่งสมาธิกันนะคะ
อุ้ยน้องเกิน
คน มีเด็กส่งรูปนั่งสมาธิมาให้คุณครูรุ้งด้วยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอก็เก่งมากเลย คุณครูรุ้งได้ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนั่งหลับตาสมาธิสองนาที แล้วก็
นะคะเริ่มคุณครูให้ถ่ายรูปเร็ว
ไมโครโฟนให้เรียบร้อยนะคะ
เราแม่ไม่ทำอะไรเราทำ
ปิดไมโครโฟนให้เรียบร้อย เราจะเห็น นางฟ้า เห็นเทวดา เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กเก่งมากเลย ตอนนี้เด็กๆกำลัง หลับตากันทุกคนเลย คุณครูรุ้งเห็นนะ น้องกิปเปอร์ น้องวาเลน น้องเพื่อน น้องเกิ้ลนะคะ หลับตาเรียบร้อยแล้ว น้องใบบัวหลับตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูรุ้งกำลัง ส่งดวงดาววิเศษลอยไป ให้เด็กๆนะคะ ดวงดาววิเศษเขาก็จะไปดูว่าเด็กๆนะคะ นั่งสมาธิไหม ถ้าเด็กๆนั่งสมาธิ เขาก็จะลอยไปหาเด็กๆแล้วเขาก็จะเสกให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กดีแล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังนั่งสมาธิอยู่นะคะ เราจะทำสมาธิก่อนเข้าเรียน สองนาทีนะคะ เด็กเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆทำสมาธิได้ดีมากเลย ตอนนี้เราอยู่ในท่าสมาธิหลับตานะคะ หลับตาเสีย อ่อนเพลียทั้งวัน หลับแล้วฝัน เห็นเทวดา มาร่ายมารำงามขำโสภา พอตื่นขึ้นมา เทวดาหาย ไป เก่งมากๆเลย เด็กๆลืมตาขึ้นได้แล้วค่ะ อ่า ตอนนี้เด็กๆลืมตาขึ้นได้นะคะ อ่า คุณครูลองเช็คกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เด็กๆได้ลืมตาขึ้นหมดแล้ว ต่อไปนะคะ เด็กๆ เราจะไปเรียนรู้วิชาบูรณาการกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่สาระการเรียนรู้ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังเหมือนเดิมนะคะ นิทานเรื่องช้างน้อยก็ได้ เด็กๆไปดูกันนะคะ ว่านิทานเรื่องนี้เขาพูดถึงอะไร ตะแลนแตนช้างน้อยแปนแปร่ชูงวงยิ้มแต้ กอดพ่อกอดแม่ แม่ถามจะกินอะไร อะไรก็ได้เหมือนพ่อเหมือนพ่อ อ่าเห็นไหมคะ คุณแม่ถามช้างน้อยว่าจะกินอะไร ช้างน้อยตอบว่า กินอะไรก็ได้ที่เหมือนคุณพ่อนะคะ แม่เตรียมอ้อยท่อนพอคำ ช้างน้อยเอ่ยถาม มีกล้วยไหมหนอ อ้าว คุณแม่เตรียมอ้อยไว้แล้ว แต่ช้างน้อยเขาอยากทานอะไรคะ อยากทานกล้วยนั่นเอง ไปดูกันต่อเลยนะคะ กล้วยนี้อร่อยดีนะ มีมะ มีมะ มีกล้วยไหมหนอ กล้วยมีประโยชน์นะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เด็กๆควรทานกล้วยด้วยนะคะ แม่มองช้างน้อยยิ้มแหย่กินอ้อยนี่แหละ อร่อยเนาะพ่อ เห็นไหมคะ คุณแม่ก็ไม่ตามใจช้างน้อยนะคะ ก็ให้กินอ้อยเลย ก็ไม่ได้ให้กินกล้วยตามใจนะคะ ก็มีอ้อยก็ต้องกินอ้อยนะคะ กินแล้วเคลียร์คอพ่อแม่ ใช้งวงน้อยแหย่เอวแม่พุงพ่อ เห็นไหมคะ หลังจากที่เขารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เขาก็ไปนั่งกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาก็หยอกล้อเล่นกันนะคะ เด็กๆก็ควร หยอกล้อเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ไม่ควรเล่นเกมแล้วก็ดูมือถืออย่างเดียวไม่ดีนะคะ เจินเจินจนเพื่อนมาเรียก โฮ่งโฮ่งเจ๊กเจ๊ก ฮูกฮูกฮ่อฮ่ออ้าว เพื่อนเพื่อนมาเรียกเต็มเลย เขาจะชวนช้างน้อยไปไหนนะ เด็กๆไปดูกันต่อนะคะ กอดพ่อกอดแม่หอมฮึดฮึด อ้อยอิ่งเอื้อยอืดเร็วๆเพื่อนรอ เห็นไหมคะ ช้างน้อยก็ทำยังไงคะ ยังไม่รีบไปอีกกอดพ่อหอมแม่อยู่นั่น แต่เพื่อนก็รอนะคะ เก้าตัวพร้อมหน้าพร้อมตา ไปไหนดีฮะ เจี๊ยกเจี๊ยกจ๋อจ๋อ อ้าว เด็กเด็กๆเขาจะไปไหนกันคะ เด็กๆคะมานับสิคะว่า เขามีเก้าตัวจริงไหม เริ่มนับตั้งแต่นกฮูกเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบเก้าตัวแล้วนะคะ เอ ครบเก้าตัวแล้ว เขาจะไปไหนกันดีนะ เชิงเขาทุ่งโล่งทะเล หรือป่าเอ๊ะเอ๋ที่ไหนดีหนอ เขาบอกว่าจะไปเชิงเขา หรือจะไปทุ่งโล่ง หรือจะไปทะเล หรือจะไปป่า
ขอเพลงวันนี้เอาไทย
ไปไหน ดีคะ ไปดูกันนะคะว่าเด็กๆเขาจะไปไหนกัน ลิงน้อยเชิงเขาดีกว่า จิ้งจอกไปป่า ช้างน้อยเออเออ เห็นไหมคะ ช้างน้อยอะไรก็ได้ เห็นไหมคะ เขาอยากไปไหนก็ได้ ช้างน้อยบอกพลันทันใด ที่ไหนก็ได้กุลีกุจอ แมวบอกไปทุ่งโล่ง หมีน้อยพูดโปร่ง ทะเลเราขอ เอาหมีน้อยอยากไปทะเล เด็กๆอยากไปทะเลไหมคะ ใครอยากไปยกมือขึ้นค่ะ อ่า วันนี้เด็กๆเขาจะพาไปทะเลกันไหมนะ ช้างน้อยบอกพลันทันใด ที่ไหนก็ได้ อย่ารีอย่ารอ ลิงน้อย กระจิ้งจอกน้อย ทุ่งเถียงหมีน้อยหน้าเงาหน้างอ อ่าเด็กๆคะ เด็กๆเขาทะเลาะกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นยังไงคะเด็กๆ เพราะว่าเขาตกลงกันไม่ได้นะคะ ตกลงกันไม่ได้ว่าจะไปเที่ยวไหนดี อ่ะเขาก็ทะเลาะกัน ช้างน้อยลูบหลังลูบไหล่ เถียงกันทำไม ใจเย็นๆเนาะ เห็นไหมคะ เป็นเพื่อนกัน ทะเลาะกันได้ไหมคะเด็กๆ ทะเลาะกันได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆเป็นเพื่อนกันต้องรักกันนะคะ เชิงเขาทุ่งโล่งทะเล หรือป่าก็เก๋ดีนะ ดีเนาะ เห็นไหมคะ เขาบอกที่ไหนก็ได้ เอาน่ะ ที่ไหนก็ได้ เถียงกันทำไม ไม่ต้องเหงางอ ไปที่ไหนก็ได้ เด็กๆเขาจึงตกลงกันไปที่ไหนนะ ไปดูกันต่อนะคะ หมีน้อยไม่เฉไม่เฉ งั้นไปทะเล ใครช้าไม่รอ อ่า ในที่สุดเด็กๆเขาก็ตกลงกันไปไหนคะ ไปทะเลนั่นเอง อ่า ไปดูทะเลกันเลยค่ะ ทุกตัวถึงชายทะเล โยโยเยเย่ หลอขึ้นลอยคอ อ้าว เด็กๆคะ ในที่สุดเขาก็ไปเที่ยวทะเลกันนั่นเอง เด็กๆคะ น้ำทะเลเค็มหรือหวานคะ น้ำทะเลเค็มหรือหวานคะ อ่า น้ำทะเลก็เค็มนั่นเอง เด็กๆกินเยอะไม่ได้นะคะ
เอ็ม
ก็จะทำให้ปวดท้อง อ่า ในที่สุดเขาก็ไปเที่ยวทะเล เด็กๆลงทะเลคนเดียวได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันตรายอาจจะจมน้ำได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ที่เราไปด้วยนะคะ เด็กๆไม่ควรเดินลงไปทะเลคนเดียว เพราะอาจจะจมน้ำได้นะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เราจะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กัน อ่า เราจะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองนะคะ หนูหนู ดูให้ดี ของเหล่านี้มีอันตราย มีดตะปู เข็มกรรไกร มีอีกมากมาย อันตรายจริงๆ อ่า มีอะไรบ้างคะ มีมีดตะปู เข็มกรรไกร ของเหล่านี้เป็นอันตรายสำหรับเด็กๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นของมีคมนั่นเอง เด็กๆไปจับมีดมาเล่นได้ไหมคะ ไปจับมีดมาเล่นได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ เขาอาจจะบาดมือเด็กๆได้ ต่อไปเราไปดูความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เด็กๆคะ เด็กๆมาสังเกตในภาพนี้ เขาทำอะไรคะเด็กๆ เขาแปรงฟันนั่นเอง เด็กๆไม่ควรเล่นน้ำขณะแปรงฟัน ตอนเด็กๆแปรงฟันเด็กๆเปิดน้ำทิ้งแล้วก็เล่นน้ำได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ขณะที่เด็กๆแปรงฟันเด็กๆกลืนยาสีฟันได้ไหมคะ กลืนยาสีฟันลงคอได้ไหมคะ อ่าไม่ได้นะคะ ในขณะที่เด็กๆแปรงฟันเด็กๆไม่ควรเล่นน้ำ ไม่กลืนกินยาสีฟันนะคะ ไม่กลืนกินยาสีฟันลงไป เพราะอาจจะทำให้ปวดท้องได้นะคะ ต่อไป ความปลอดภัยในการเล่นนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนแล้ว ก็จะมีสนามเด็กเล่นแบบนี้เลย เด็กๆมาสังเกตนะคะ ที่มีเครื่องหมายถูกสีเขียวคือการเล่นที่ถูกต้อง เด็กๆต้องต่อแถวแล้วก็เล่นอย่างถูกต้อง แต่เด็กๆมาสังเกตนะคะ ที่กากบาทสีแดง ขณะเพื่อนเล่นสไลเดอร์ เด็กๆไปอยู่ข้างล่างได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนนะคะ สไลด์ลงมานี่มากระแทกหน้าเด็กๆได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่เด็กๆจะมานั่งนะคะ เด็กๆควรผลัดกันเล่นสไลเดอร์นะคะ ต่อแถวกันขึ้นทีละคน จากนั้นการเล่นชิงช้าเด็กๆควรนั่งให้เรียบร้อย จับให้แน่นสองมือเลยนะคะ เด็กๆไม่ควร ดูรูปภาพที่สอง เอาเท้าขึ้นไปเหยียบแล้วยืนได้ไหมคะ เอาเท้าแล้วไปเหยียบยืนเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆอาจจะตกลงมาก็ได้ อาจจะได้รับบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นรูปภาพที่ถูกต้องก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขานั่งแล้วเขาก็เอามือจับสองข้างเลย ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว จะเป็นการเล่นที่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นกากบาทสีแดงเด็กๆไม่ควร ไม่ควรทำตามนั่นเองนะคะ ต่อไปการเล่นบ่อทรายของเรา ที่โรงเรียนก็จะมีการเล่นบ่อทรายนะคะ เด็กๆควรเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่ควรปาทรายใส่กัน เพราะอาจจะทำให้เข้าตาได้ เด็กๆมาสังเกตภาพแรกนะคะ ภาพแรกก็เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ เครื่องหมายถูกนี้ก็คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือการเล่นที่ถูกต้องเด็กๆก็ใช้พลั่วนะคะพลั่วพลาสติกเนี่ยนะคะ ตัก ตักเล่นดินกำทรายได้ แต่ในภาพที่สอง เด็กผู้ชายคนนี้เขาเอาทรายปาใส่หน้าเพื่อนได้ไหมคะ ได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ เพราะอาจจะทำให้เข้าตาได้ ตาอาจจะบอดได้นะคะ เด็กๆก็จะมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรทำแบบนี้นะคะ ต่อไปความปลอดภัยบนท้องถนน เด็กๆมาสังเกตภาพแรกนะคะ การใช้ทางม้าลายในการข้ามถนน อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะ เด็กๆควรข้ามถนนตรงทางม้าลายนั่นเอง เด็กๆเห็นเส้นสีขาวๆนี้ไหมคะ อ่าถ้าตรงถนนเขาจะมีตรงช่วงไฟแดงนั่นเองนะคะ ไฟแดง ไฟเหลือง แล้วก็ไฟเขียวนะคะ อ่าเด็กๆก็จะเห็นแล้วก็เด็กๆก็สามารถ ถ้ามีไฟแดงเด็กๆก็เดินข้ามถนนได้เลย แต่ในภาพที่สอง เป็นการเล่นที่ไม่ถูกต้องไปเล่นบนถนนได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก ไปเล่นเตะฟุตบอลบนถนนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไปเล่นบอลบนถนนรถอาจจะชนเราได้ อาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ต่อไปการระวังภัยจากอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเอง เด็กๆคะไปเสียบปลั๊กเองได้ไหม เด็กๆจะดูทีวีจะเล่น อาจจะชาร์จโทรศัพท์เด็กๆไปเสียบปลั๊กเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง เด็กๆไม่ควรไปใกล้สิ่งของเหล่านี้นะคะ ไม่เสียบปลั๊กเอง แล้วก็พัดลมขณะขณะที่เสียบปลั๊กอยู่เด็กๆเอามือไปแหย่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อาจจะเลือดไหลได้นะคะ เตารีดก็ร้อน หม้อหุงข้าวก็ร้อนนะคะ ต่อไปอ่าอันนี้เป็นของมีคม เป็นอุปกรณ์ที่อันตรายมากเลย ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นกรรไกร ภาพที่สองเป็นมีดคัตเตอร์ ภาพที่สามก็เป็นมีดนะคะ อยู่ในครัว ภาพที่สี่ก็เป็นตะปูนะคะ ของแหลมคมเหล่านี้เด็กๆนะคะ ห้ามเล่นเด็ดขาดเลย ต้องอยู่ในความดูแลของคุณครู และผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ ถ้าเด็กๆนำมาเล่นอาจจะเกิดอันตรายได้ ไม่ควรเล่นนะคะ ต่อไปการระวังภัยจากสัตว์มีพิษ อ่าเด็กๆคะไม่ควรเข้าใกล้สิ่งมีพิษ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ผึ้งเราไปจับได้ไหมคะ เราไปจับผึ้งได้ไหมคะ อ่าไม่ได้ แล้วตะขาบไปจับได้ไหมคะ ไปจับตะขาบได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ งูไปใกล้ได้ไหมคะ ไปจับงูได้ไหม ไม่ได้เช่นกัน ส่วนตัวสุดท้ายเป็นแมงป่อง อุ๊ยเด็กๆไปเล่นได้ไหม ไม่ได้นะคะอ่าสัตว์ที่คุณครูรุ้งได้นำมาเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น สัตว์มีพิษอีกมากมายที่เด็กๆควรระวังนะคะอ่าสัตว์มีพิษเด็กๆก็ไม่ควรเข้าไปใกล้ บางคนแพ้อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ต่อไปการระวังภัยจากคนแปลกหน้า เด็กๆไม่ควรรับสิ่งของจากคนแปลกหน้านะคะอ่าเมื่อคนนำขนมอมยิ้มลูกอมมาให้เด็กๆเด็กๆจะเอาไหมคะ เด็กๆจะรับไหม เขาหลอกให้เด็กๆไปด้วย เขาเอาขนมให้เด็กๆเด็กๆจะไปไหมคะ ไปไหมคะลูก ไม่ไปนะคะ เห็นไหมคะ ในข่าวเหมือนน้องอะไรคะ เด็กๆได้ดูข่าวไหมคะ น้องจีน่านั่นเอง น้องจีน่าที่หายตัวไปเพราะว่าไปกับคนแปลกหน้านั่นเอง ถ้าเด็กๆเจอคนแปลกหน้าเด็กๆไม่ควรเข้าใกล้เลย ให้รีบวิ่งไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เด็กๆดูข่าวก็จะเห็นน้องจีน่าเห็นไหมคะ คนร้ายคนแปลกหน้าก็จับขึ้นไปบนภูเขา โชคดีที่ไม่ได้รับอันตรายนะคะ แต่เด็กๆไม่ควรไปกับคนแปลกหน้านั่นเอง เด็กๆคะเรามาท่องคำคล้องจองอีกรอบนะคะ หนูหนูดูให้ดี ของเหล่านี้มีอันตราย มีดตะปู เข็มกรรไกร อีกมากมาย อันตรายจริงๆ เด็กๆคะต่อไปเราจะไปทำการบ้านกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือแปะแปะ ปรบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา ลูกแพะไม่มาเอามือกอดอก เก่งมากเลย เด็กๆคะเราไปทำการบ้านกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กปฐมวัยหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆหยิบมาเตรียมไว้รอเลย เด็กๆคะจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สามสิบสามก็จะเห็นรูปนี้นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่สามสิบสามนะคะ เด็กๆก็จะเห็นเป็นหน้านี้ เด็กๆคะมาดูนะคะ การใช้อุปกรณ์ปลอดภัย ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพอุปกรณ์ที่ควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เด็กๆมาดูภาพในนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษกาว กรรไกร กาวลาเท็กซ์หรือกาวสีขาวๆเหนียวๆนะคะ มีดคัตเตอร์ ยางลบ ของเหล่านี้เด็กๆไม่ควร ใช้เองตามลำพังนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของคุณครูหรือว่าผู้ปกครองนะคะ เด็กๆคะเรามาทำการบ้านกันนะคะ การบ้านก็คือให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพภาพที่อยู่ในกล่องนะคะ เราไประบายอะไรก่อนคะเด็กๆเราไประบาย กระดาษกาวนะคะเด็กๆไประบายกระดาษกาวก่อนเลย กระดาษกาวก็เป็นสิ่งของที่อันตรายอยู่นะคะ เด็กๆควรอยู่ในความดูแลของคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะเด็กๆก็ระบายสวยๆเลยนะคะ สามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะลูกตามจินตนาการได้เลย กระดาษกาวของเราก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราจะไประบาย เราจะไประบายอะไรคะ กรรไกรนะคะ ไประบายกรรไกรกัน ให้เด็กๆใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆอยากใช้สีอะไรเด็กๆก็ใช้เลย ระบายให้อยู่ในเส้นนะคะ คุณครูลองใช้เมาส์ระบายอาจจะไม่อยู่ในเส้นนะคะ ระบายให้อยู่ในรูปภาพ ภาพของเราจะได้ออกมาสวยๆนะคะ ให้เด็กๆระบายเลย ระบายสวยๆตามจินตนาการได้เลยนะคะ ของในภาพนี้ของในกล่องนี้ก็คือเราต้องระบายทุกอันนั่นเองนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพกรรไกรคุณครูรุ้งใช้สีแดงนะคะ เด็กๆใช้สีอะไรก็ได้นะคะ กรรไกรของเราก็เสร็จแล้วต่อไป เราไประบายอะไรกันคะ ไประบายกาวนะคะต่อไปไประบายกาวกัน ต่อไปเด็กๆก็ระบายกาวนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายได้เลยอ่ะ เด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ใช้สีอะไรก็ได้ตามจินตนาการเลยนะคะแต่ระบายให้อยู่ในรูปภาพนะคะ คุณครูรุ้งอาจจะเลยเส้นเพราะว่าใช้เมาส์ระบายนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ระบายให้สวยงาม จากนั้นไประบายอะไรคะเด็กๆมีดคัตเตอร์นั่นเองนะคะ คัตเตอร์เด็กๆใช้สีอะไรคะ คุณครูรุ้งขอใช้สีฟ้านะคะ ระบายได้เลยค่ะ ให้เด็กๆระบายได้เลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสวยๆนะคะคุณครูใช้เมาส์อาจจะเลยเส้นนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายเลยอะไรคะเด็กๆอันสุดท้ายเลยเป็นยางลบเราไปเปลี่ยนสียางลบกันหน่อยนะคะ ยางลบคุณครูรุ้งจะใช้สีสีม่วงนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆระบายเลย เด็กๆคะการบ้านของเราก็อยู่ในหน้าที่สามสิบสามก็คือหน้านี้นั่นเองนะคะให้เด็กๆระบายสีอุปกรณ์ที่ใช้อย่างระมัดระวังนะคะเช่นกระดาษกาวกรรไกรแล้วก็กาวมีดคัตเตอร์ ยางลบนั่นเองนะคะเด็กๆควรใช้อย่างระมัดระวังค่ะเด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ การบ้านของเราก็อยู่ในหน้านี้นะคะให้เด็กๆทำการบ้านกันทุกคนนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะก็ได้จบลงแล้วให้เด็กๆวางสีก่อนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยมาฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะตอนนี้โรคระบาดก็ยังมีอยู่นะคะเด็กๆเขาชื่อว่าโรคอะไรคะ โรคอะไรคะเด็กๆโรคโควิด สิบเก้า เด็กๆก่อนออกจากบ้านหรือว่าเด็กๆออกจากบ้านแล้วเด็กๆควรใส่อะไรคะ
ตอบ แม่ค่ะ
ใส่แล้ว
แมท
ใส่แมสนะคะป้องกันเชื้อโรคนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อย
ครูบอกให้วางดินส ก่อนนะ
ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งขอรูปภาพสวยๆหนึ่งรูปนะคะ
คุณครูลุงขอรูปภาพสวยๆหันหน้าหาคุณครูก่อนเร็วๆ
วันนี้เราจะทำท่าอะไรดีนะ เด็กๆคะ
วางดินสอ
โบสิ
อ่า วันนี้เราจะทำท่าหล่อท่าสวยอ่ะ
นี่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 ดูคุณครูทำนิ้วแบบไหน
อ่า แล้วแต่เด็กๆคุณครูรุ้งจะนับหนึ่งถึงสามให้เด็กๆยิ้มหวานได้
นี่อย่างนี้ใต้คางเออใต้คางแบบนี้ค่ะ อ่ะ
เลย
ยิ้มหวาน
อ่า หนึ่ง สอง สาม ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวานเลยค่ะ
ทำดี
ขอบคุณค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้ว แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้
ขอวางสวัสดีคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆมองหน้าคุณครูด้วย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And